เอา
เอาพึ่ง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 ไปเนี่ยพึ่งไม้พึ่งไม้น้องเต่าไหลน้องเต่าไหลอืมใจเย็นๆน้องใจเย็นๆ
กับกับเพียกับ กับอ่า อ่า เอางาไม้เลี้ยวเบีย ครบเลิกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามเป็นอันขาด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ โอเคนะครับ กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านกันด้วย ก็อยู่กับจ่าเหมือนเดิมนะครับ กับช่องจ่าเอี้ยง Ch สอง นะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ฝากพวกมึงกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนั่นเองนะครับ อ่ะ วนกลับมาหาแปะกันหน่อยนะครับเพื่อนๆ หรือว่า Caishen Wins ของค่าย PGSLOT แต่สาเหตุที่มาเล่นนะครับ ก็มีที่มาที่ไปอย่างชัดเจนนะครับ อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่า เนื่องจากวันนั้นนะครับ ได้แจ้งเกมเสร็จนะครับ อ่า ก็สมาชิกได้มา พูดคุยในกลุ่ม เออเล่นในแปะช่วงนี้ได้ อ่า ใช้แผนแปดคูณสิบสี่ดีซะเหลือเกิน เออ อย่างนี้น่าสนใจนะครับ อ่ะ ก็เปิดลองเล่นกันดูหน่อยนะครับ แผนนี้แปดคูณสิบสี่ อ่า ก็เป็นกลุ่ม Lucky Time นะครับ ก็เหมือน ใครได้เทคนิคดีหรือว่าเล่นเกมไหนแตกมาเขาก็จะมาแชร์กันนะครับ มาพูดคุยนะครับ ไม่รู้เล่นเกมอะไรก็อ่านกลุ่มเปิดกลุ่มดูก่อนนะ เออ ก็ตามเพื่อนๆเล่นเลย แต่หลักๆนะครับ จะมีแอดมินแจ้งเกมแตกวันละเจ็ดรอบนะครับเพื่อนๆ ตั้งแต่เก้าโมงเช้ายันสามทุ่มเลยทีเดียว แต่มันก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ของแบบนี้มีได้มีเสียถือเป็นเรื่องปกติเลย เออ อยู่ที่ทุนด้วยการปรับเบ็ดปัจจัยหลายๆอย่างนะครับ ถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์แรกใต้คลิปกันเลยนะครับ ผมปักหมุดไปเรียบร้อยแล้ว มา เดี๋ยววันนี้จะเล่นแปดคูณสิบสี่ ไม่เคยเล่นนะ ปกติผมจะหมุนตัวบนเนี่ยสิบส่วนใหญ่สิบหมุนส่วนใหญ่แล้วก็หมุนคูณตันยี่สิบนั่นเอง เออ พอดีมากนะ ถ้าเล่นคนเดียวไงก็ไม่รู้นะ เทคนิคใหม่ๆอะไรประมาณเนี้ย เดี๋ยวเบ็ดรอบนอกก่อน ก่อนที่จะไปซื้อนะครับ ให้หน้ามันสวยก่อนกระดาน ไม่อยากซื้อมั่วซั่วนะ เออ ซื้อมั่วซั่วนี่เสี่ยงมากๆเลย สิบ อืม วายสอง อืม ชิง โอ้ย ถ้ามีตัวคูณนี่แจ่มเลยนะ รอบนอก เสียดายไม่มี อืม แปะนอนมารอบนอก อืม เอโต โอ้โห ถ้าพูดในเกมนี่ แจ่มมากๆนะครับ ถ้าเจอในเกม มา เดี๋ยวกดเลย ไปสักพันห้าก่อนไม้แรก เบ็ดสามสิบ มา ตัวบนเราจะไม่ยุ่งกันนะ เอาตัวล่างพอ จ่ายดีซะเหลือเกินนะ ช่วงนี้ในกลุ่ม อืม ไม่ใช่แค่คนสองคนนะครับ หลายคนเลย เออ ก็เล่นตามกลุ่มกันหน่อย อืม อีกหมุนหนึ่ง ฮึบ โอเค ไม้แรกไม่ดำเว้ย ไป แปดสิบสี่นะพวกมึง จะจ่ายไหมแปดหมุนด้วย ไม่เคยเล่นเลยแปดหมุน <laughs> ปกติสิบหมุนนะ ห้าหมุน ยังเงียบๆอยู่ตอนนี้ เอ เปลี่ยนเป็น Y ได้ไหม ไม่ถึง Y ปัดโต กดพันห้าตอนนี้พันยี่สิบเก้าเจ็ดเจ็ดเจ็ดตองเจ็ดเลย โอ้ย จะคืนทุนไหมเนี่ย เจ ห้าร้อยคืนทุนแล้ว สิบมากับ K สองห้าสองอ้าวลุ้นในฟรีแล้ว มาไหม มาหน่อยเถอะ อ้าวลุ้นต่อ มาก็มาเว้ย อย่าลีลา อืม กบ โอ้โห กบสามตัวสี่ร้อยยี่คิดดู แม่งจ่ายโคตรแพงอะมาไหม ไม่ได้ โอ้ย แต่ว่าบวกมาแล้วบางๆ หนึ่งพันสองร้อยกับสิบแปดอ่า เหลือสองหมุน ตอนนี้บวกบางแล้ว หมุนสุดท้าย โอเค ประทัดได้ไหมช่องสาม อืมประทัดขาดช่องสอง โอ้บางซะเหลือเกิน สองพันห้าไปสิบสามกดไปพันห้ากำไรพันหนึ่งก็ยังดีนะ เออ ก่อนหน้านี้สี่ห้าหมุนแม่งนึกว่าจะเจ๊งซะแล้ว อ่ะ ไปต่อ ปกติไม่ค่อยชอบนะเขาชอบเกมแนวปั่นซะมากกว่า แนวซื้อไม่ค่อยชื่นชอบเท่าไหร่ จะได้แนวปั่นเป็นหลักเลย แต่ คอมเมนต์ในกลุ่มนะครับ มาแบบนี้หลายคนแตกใช้ดีก็ลองเล่นดูหน่อย เออ ไม่เสียหายนะพวกมึง โอ้ย รอบนอกหน้าเริ่มไม่สวย J ได้ไหม K อืม ขาด K scatter สองตัว ไป ไปต่อนะครับพันห้ารอบที่สอง มา โอเค อีกสองหมุน เฮ้ย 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 โอ้โห มาผ่อนแถวนี้เรียบร้อย ไม้สองดำนะพวกมึง ไม่เป็นไร พาทุนสำรองมาอื้อ มา ขยับ bet หน่อยนะ เพราะว่ามันตกดำไป ไม้พันห้าเมื่อกี้ มารอบสาม bet สี่สิบ หนึ่งหมุน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แม่งเอ้ย ดำสองรอบสามพันห้าแล้ว เอาชิง โอ้ มากดต่อ เออ เหลือเจ็ดร้อย รอบที่เท่าไหร่แล้ว รอบที่สี่ พันหนึ่งดำสอง ถ้ารอบนี้หมดก็คือ มาผ่อนแถวนี้อีกแล้ว ทั้งหมดรอบนี้ก็คือซื้อ bet สิบยังไม่ได้เลยนะ เอ้ย ซื้อได้ดิ bet สิบ bet สิบเป็นห้าร้อยเองเกมนี้ลืมไป อีกหมุนหนึ่ง ยังไงเพื่อน เออ โอ้ย แปดสิบสี่นะครับ นี่ชิง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอมาจะคืนทุนแล้วหมุนแรก คิว ประทัด เออ สองพันสอง ยังไง อือ อือหือ เกือบได้อะไรฟรี มา ไม้แรกคืนแล้ว สี่พันแปดสิบแปด ระดับซูเปอร์ด้วย เมื่อกี้ดำไปสองสามพันห้า อย่าหยุดเพื่อน มานี้เหมือนจะดีประทัด เคช่องสาม คิวมา เคแล้วเพื่อน ช่องสาม โอ้โห ไม่หล่นห้าหมุน โอ้ย อือหือ ตัวเบาออกงั้นเลย ประทัด ช่องสอง ดอกนี้ถล่น โอ้โห ถล่นดอกนี้เต็มตีน โอ้ย อย่าบอกว่าใจ โอ้โห มาไม้แรก ที่เหลือเงียบ สี่พันห้าร้อยสามสิบหก แต่ก็ยังดีนะ เออ โอ้โห จ่ายมา ทำท่าเหมือนจะดีนะไม้เมื่อกี้ จ่ายสวยมากดอกแรก A J K ได้ไหม อืมโห K มาพันดอกนี้ อือหือ แปะนอน ดอกนี้เท่าไหร่พันห้าสิบ แปะนอนสองรอบแล้ว พันห้าสิบรอบนอก อือหือ ถ้ามีตัวคูณนี่แรมเลย มา ไม้สุดท้าย แพงสุดเป็ดห้าสิบ อีกไม้หนึ่ง ฮึบ อืม เอ้ย โอ้โห มาผ่อนแถวนี้นึกว่าจะตกแล้ว สิบ เรียบร้อย มา ไม้ที่ห้าพวกมึง กี่นาทีแล้วแปดนาทีแล้ว เค อืม สิบ เออ มาสองร้อยสิบ มาน้อยดอกนี้สองพันหนึ่ง โอ้โห ยังไม่หยุดร้อยห้า เอ เอ มาหกร้อยสามสิบ ยังไงต่อ คิว เค ช่องสาม อือหือ คอมโบดอกนี้มัน มันจัดๆเลย สี่พันสามร้อยกับห้าบาท แต่อย่าเพิ่งดีใจนะ เออ สปินเมื่อกี้แม่งอะดอกเดียวก็นิ่งเลย ห้าหมุน อืมลายนี้ ยังไงเก้าร้อยแปด เคช่องสองปาทัดมาก่อน อือหือ เคไม่ตกตอนนี้ หกพันสามร้อย อีกสี่หมุน หนึ่งแปดเก้าศูนย์ สิบ สิบดอกแรกเออ ยังไง ดอกนี้แหละรู้เรื่องแน่ ปลาสามร้อยแปดสิบห้า แตกหมื่นแล้ว โอ้ไม้นี้ หนึ่งพันสี่ร้อย สองหมุน เจ หมุนสุดท้ายหนักๆโอ้โห ไม่จ่ายซะงั้น โอ้โหกว่าจะจ่ายสวยๆจบที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ก็โอ้โหนี่วัดกันถึงห้าไม้นะครับเพื่อนๆผ่านสามตกดำสองเออผมว่า แผนมันก็ส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าจะจ่ายดีอยู่ที่ bet นะ วันนี้ก็ตั้งแต่ bet สามสิบ สี่สิบจนถึงห้าสิบ bet ห้าสิบจ่ายดีที่สุดนะครับหมุนเดียวเองรู้เรื่องเลย สองพันห้าร้อย โอ้โหกว่าเล่นรู้เรื่องก็โอ้โหนี่เหนื่อยเลยนะครับเพื่อน ก็ตกดำไปสองนะครับผ่านสามก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับ Caishen Wins อ่ะ ก็วันนี้มาเล่นตามกลุ่มดูนะครับแผนแปดคูณสิบสี่เออ ก็ในกลุ่มนะครับมีผลอย่างมากต่อการเล่นเกมนะครับเพื่อนๆไม่รู้เล่นเกมอะไรก็เปิดกลุ่มอ่านกลุ่มดูก่อนมีกลุ่มดีกว่าเราเล่นคนเดียวอย่างแน่นอนเอานี้ก็บวกมาประมาณ กำไรประมาณ หกพัน นะครับเพื่อนๆ ก็โอเคพอแล้วห้าไม้นะครับอย่างเหนื่อยเร็วนี้อ่ะก็ฝากเพื่อนกดติดตามด้วยนะครับว่าคลิปหน้าผมจะลงเกมอะไรก่อนจากไปก็เหมือนเดิมนะครับก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์กันด้วยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ